สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาทำกำดอกไม้ไหว้พระจากใบเตยค่ะ วันนี้งานของเรานะคะจะเป็นใบเตยล้วนๆเลย วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะใช้ใบเตยสองใบนะคะนำมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ด้านบนเราก็ตัดให้ได้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะใบเตยนะคะ เราใช้เป็นใบเตยอ่อนนำมาผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดประมาณสองนิ้วค่ะใบเตยแบบนี้นะคะ
ซึ่ง
ก็ให้เพื่อนๆเตรียมทั้งสีอ่อนไล่ไปเป็นสีแก่เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มทำการประกอบนะคะ วิธีการประกอบก็คือเราจะใช้ใบเตยที่เราตัดไว้นะคะนำมาม้วนให้ได้เป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็เย็บส่วนหัวนะคะ ด้านบนหนึ่งชิ้น ด้านข้างสองชิ้น แล้วก็ตรงกลางแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นสี่ชิ้นแบบนี้เราจะเรียกว่าหนึ่งชุดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆทำไปทั้งหมดห้าชุดนะคะ เราก็ค่อยๆไล่นะคะ จากสีอ่อนไปเป็นสีแก่แบบนี้เรื่อยๆค่ะ จำนวนใบเตยทั้งหมดที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบชิ้นค่ะแบบดอกไม้ใบเตยที่เรานำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สามารถนำไปไหว้พระนะคะ หรือว่านำไปจัดแจกันบูชาหิ้งพระก็ได้เช่นกันค่ะ และเมื่อเรานะคะทำในส่วนของตัวช่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมใบเตยอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นใบใหญ่ๆนะ เราจะมาทำการพับเป็นดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบของเรานะคะ ใจตรงกลางของเราก็จะเป็นเกสรตูมแบบนี้ โดยที่เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆหมุนไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆพับนะคะ เราก็จะได้เกสรตรงกลางแบบนี้เป็นเกสรตูมๆค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆบิดนะคะ บิดไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ ขนาดดอกที่เราต้องการนะคะ หรือว่าจนสิ้นสุดใบเตยค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราก็จะค่อยๆหมุนไปให้เหลือส่วนปลายของใบนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นใบเลี้ยงของตัวกุหลาบใบเตยค่ะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้แม็กค่ะ แม็กเย็บอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดด้านล่างอย่างที่บอกข้างต้นนะคะ เราใช้แม็กค่ะ แม็กเย็บได้เลย ต่อมาเราใช้นะคะ ใบเตยสามใบ เอามาวางทับกันให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บอีก เอาทับไว้ด้านหลังค่ะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เป็นตัวใบกลีบด้านหลังนะคะ จากนั้นตรงคอตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆใช้มือนะคะ บีบเข้าหากันแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ใบเตยเส้นเล็กๆนะคะ นำมาหมุนล้อมรอบค่ะ เพื่อที่จะล็อกค่ะ แล้วก็ใช้แม็กลวดเย็บอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็นำไอเดียดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะชอบกัน ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ